หมดยางยังไม่หมดยังไม่หมด
nene nonny funny
โอเคครับ ตอนนี้เรามารับบทลงโทษกันนะครับ คือการกินมะนาวนั่นเอง
โอ้มีคนเยอะเย้ยแล้วข้างหลังค่ะ หัวเราะ หนูกินได้สองส่วนนะคะป๊าป๊านะคะกินสามส่วนนะคะ
ป๋าลูกใหญ่มากเลยเมื่อกี้หั่นได้3ชิ้นของเนเน่หั่นได้2ชิ้น เริ่มจาก เนเน่โดนก่อน
อุ๊ยทำไมอ่ะ
ให้พี่ชายบีบใส่ปากเลย
ยิงฉุบ
ฮะ
ยิงฉุบ
ไป
ยิงฉุบ
โดน
นี่แหละ
แพ้ตลอดอ่ะ
แพ้ตลอด
อ้าวพี่ชายจัด
อันไหนไหนอันนี้ ชื่นใจ
อร่อยอร่อย เป็นไงอร่อยหมดยางยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
หนึ่งชิ้นอีกหนึ่งชิ้น
ซีกนี้หมดหรือยัง
แล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเอาเหลืออีกหนึ่งซีก ดู
ผู้แพ้ก็ต้องรับไป
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ไม่มี
ไม่มีความรู้สึกงั้นจัดไปอีกซีกหนึ่งดูซิจะมีความรู้สึกไหม
เดี๋ยว มีความตา มีความรู้สึกมากขึ้นแต่ เปรี้ยวมาก
<laughs> จัดไป เป็นไง
แสบปากอ่ะ
เอาผู้ชนะผู้ชนะ
เป็นไง
เย
เลยครั้บเจอรสเปรี้ยวเข้าไปสะพรึง
อื่น <laughs> นั่งอื่นเลย
เน่เน่
โอเคตัดภาพกลับมา
เน่เน่ เน่เน่
บทลงโทษ
บทลงโทษ อันนี้ต่างหาก
มาดามแป้นน้ำเยอะจริงๆ โอ้โห อ่า อ่า
ป๊าป๊ามองกล้อง้
โอ
ไม่กี่อองซี่
พอได้พอได้พอได้ ซีกที่สอง เริ่มกินละเริ่มกินละ
ชินยังไง
ความเปรี้ยวเริ่มน้อยลง สุดท้ายครับ
นั่นนี่เฉยเลยอ่ะ ในป้าบอกชินแล้วไง
เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวครับ เนื้ออร่อยนะแต่เปรี้ยวจริง เรียบร้อย เรียบร้อย
คลิปนี้นะคะจบไปแล้วนะคะ เรามาดูคลิปหน้ากันดีกว่านะคะว่า <laughs> จะมีการละเล่นยังไงนะคะ ให้ผู้ชมดูนะคะ บ๊ายบาย
เปรี้ยวมากอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูและ nonny ด้วย
นะคะบ๊ายบายเปรี้ยวมากมากมาก
มะนาวบ้านไหน เปรี้ยว
มะนาวบ้านเราเองนี่แหละ เปรี้ยวสุดๆเลยอ่ะ